มื้อนี้ค่ะทุกคนเป็นเวลาเที่ยงนะคะ เตลิดเที่ยงมาแล้วค่ะ จักหน่อยบ่ายโมงนะคะ จอยก็รู้สึกหิวข้าวนะคะ บอกน้องสาวไปเฮ็ดตำบักหุ่งให้กินแหน่ค่ะ น้องสาวเสื้อเหลืองก็เลยไปเฮ็ดมาให้กินค่ะ มื้อนี้นะคะ ได้หยังกินแหน่ค่ะ วันนี้จอยได้กินส้มตำปูปลาร้าค่ะ หมูยอต้มค่ะ หมูยอลวกนะคะ แล้วก็แคบหมู ปลาทูทอด ตำป่นปลาทูค่ะ แล้วก็แกงบักอึนะคะ เหลือตั้งแต่วานๆค่ะ เอามาอุ่นกินนะคะทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายค่ะ คนไม่ค่อยเยอะก็เลยมานั่งกินตรงนี้นะคะทุกคน อยากกินพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องค่ะ จักหน่อยน้องสาวจอยนะคะ คนเสื้อเหลืองเพิ่นก็สิกลับไปอยู่บ้านแล้ว ก็อยากกินแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ บางเทื่อก็มีลูกค้ามาแหน่ค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปขายนะคะ น้องสาวหล้าไปขายแล้ว ส่วนจอยค่ะ อยากกินตำบักหุ่งแจ่วผักแหน่นะคะ จำได้ค่ะว่ามีผักบุ้งนะคะ จอยบอกน้องสาวว่า เออ ถ้ากินกับผักบุ้งคือสิแซ่บเนาะ น้องสาวบอกว่ามีอยู่ตั๋วอยู่มัดหนึ่งอยู่ในตู้ จอยก็เลยแล่นไปเอาในตู้ค่ะ แล้วก็ไปล้าง แล้วก็เอามาแจ่วค่ะ <laughs> ก็จะวุ่นๆนะคะทุกคน กินไปนำขายไปนำก็ได้อรรถรสดีค่ะทุกคนจ๋า การค้าขายก็แบบนี้ค่ะทุกคน ไม่มีอิสระดอกเด้อค่ะเด้อ <laughs> อยู่แต่ในร้านบ่ได้ไปไสค่ะ ถ้าอยากไปไสก็คือต้องปิดร้านนะคะ หรือว่าจะมีคนซอยเฮาค่ะ แต่มันยากนักนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดเองเฮานี่ยากนักที่จะมีคนมาซอย มาอิหยัง ลูกจ้างก็คือจั่งว่าค่ะ เฮ็ดมันก็บ่คือจั่งเฮาเฮ็ดเนาะ <laughs> แล้วก็กินไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้แซ่บแฮงค่ะ ตำบักหุ่งกินพร้อมหน้าพร้อมตา ส่วนน้องเขยค่ะ เพิ่นก็บ่สะดวกกินนำค่ะ ตักไปก่อนแล้ว ตักไปนั่งกินผู้เดียวค่ะ แล้วเพิ่นก็ไปยกของขายของให้นะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะทุกคน จอยบ่มีหยังลงค่ะ ก็เลยได้นี่แหละค่ะ คลิปกินตำบักหุ่งข้าวเที่ยงของจอยนะคะทุกคน เอาข้าวเที่ยงมาฝากค่ะ กินนำกันค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋า มื้อนี้จอยต้องลาไปแล้วนะคะทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้จอยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย